สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่องฮอร์โมนภาค3 EP 9 เรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วใครที่ยังไม่ได้ดูกดดูที่แถบด้านบนนี้ได้เลย เริ่มเรื่องกันที่บักซันมันมานอนอยู่ในรถหลังจากที่เมื่อคืนไปสังสรรค์ยามราตรีมาอย่างหนักหน่วงแล้วก็มาจอดรถนอนอยู่หน้าโรงเรียนเหมือนเดิมพอนาฬิกาปลุกดังขึ้นซันก็รีบตื่นขึ้นมาเปลี่ยนชุดแล้วก็แปรงฟันอย่างไวสุดยอดจริงๆตัดมาในโรงเรียนหลังจากที่เฟิร์สไปวิ่งจนขาเจ็บออยก็เป็นแฟนที่ดีคอยดูแลอย่างดีประคบประหงมเหมือนไข่ในหินพละกับนนท์เห็นเฟิร์สเดินมาก็ตะโกนเรียกบอกว่ามีอะไรจะให้พอเฟิร์สมาถึงที่โต๊ะบักนนท์มันก็ประกาศมอบเหรียญทองให้อย่างใหญ่โตสมกับความเป็นบักนนท์เลยจริงๆพอวันที่เฟิร์สวิ่งเข้าเส้นชัยแล้วขาเจ็บโดนหามส่งโรงพยาบาลซะก่อนก็เลยไม่ได้ขึ้นไปรับเหรียญกับเขาออยก็มานั่งยิ้มมองเพื่อนๆเล่นกันแบบน่ารักน่ารักอยู่ๆหนมปังกับเจนก็เดินเข้ามาพอนนท์เห็นหนมปังเท่านั้นแหละก็ทำหน้าจ่อยไม่กล้าทักเลยหนมปังก็ชวนออยขึ้นห้องด้วยกันแต่ออยก็ทำท่ายึกยักมองไปทางเฟิร์สเหมือนเป็นห่วงว่าจะไม่มีคนคอยประคองเฟิร์สไปเรียนนนท์ก็เลยอาสาบอกว่าเดี๋ยวจะดูแลแฟนให้เจนได้ยินแบบนั้นถึงกับแซวเลยว่าเป็นแฟนกันแล้วเหรอหนมปังก็ยิ้มแห้งๆใส่ออยประมาณว่าเอ๊ะฉันเป็นเพื่อนสนิทแต่ทำไมไม่รู้เรื่องเลยนะออยก็เลยรีบบอกเฟิร์สว่าขอขึ้นห้องก่อนนะตัดมาในห้องสภานักเรียนครูก็เข้ามาประชุมกับแก๊งสภาเรื่องนโยบายการลดการบ้านครูบอกว่าเรื่องนี้ไม่อนุมัติตั้งแต่แรกแล้วและอีกอย่างจะปิดเทอมแล้วทำอะไรตอนนี้ก็ไม่ทันบอสก็เลยย้ำซ้ำเติมเข้าไปอีกว่าอ๋อเพราะพวกเราทำงานช้านี่เองน่าเสียดายที่พวกเราไม่น่าเอานโยบายที่ทำจริงไม่ได้มาหาเสียงเลยทำเอาทุกคนในห้องถึงกับถอนหายใจมองบนตาแทบหลุดบอสก็ยังพูดพูดพูดไม่หยุดพูดเอาดีเข้าตัวเอาชั่วใส่นนท์หนมปังทนไม่ไหวก็เลยถามครูว่าถ้ามี1 ใน 10อย่างที่เราทำไม่ได้ครูคิดว่าจะทำยังไงต่อไปดีคะครูก็เลยแนะนำว่าให้เอาความตั้งใจที่มีไปลงกับงานหน้าให้เต็มที่บอสถึงกับ stun ไปเลยเพราะไม่เคยมีใครเข้าข้างเขาสักคนไม่รู้จะสงสารหรือหมั่นไส้ดีพอครูออกไปบอสก็หันมาแขวะหนมปังอีกว่าทำได้ดีนะเตอและทุกคนในสภาก็ถามบอสว่าทำแบบนี้ทำไมบอสก็เลยบอกว่าเขาจะจบนโยบายเรื่องการบ้านไงจะได้เข้าใจตรงกันไม่ต้องมาเสียเวลาทำอีกหนมปังก็เลยสวดบอสไปยาวหนึ่งชุดแล้วก็บอกว่าตอนที่เข้ามาในสภาบอสคิดว่าจะเข้ามาทำอะไรแต่ตอนนี้ไม่มีความคิดนั้นแล้วมีแต่อารมณ์โกรธบอสด้วยความที่ยังไม่ยอมรับตัวเองคิดว่าตัวเองยังไงก็ถูกว่าหนมปังไปว่าโฟกัสที่เขามากเกินไปก็เลยคิดว่าคนที่ตั้งใจทำสภาคนแรกแบบเขามีความคิดที่เปลี่ยนไปหนมปังก็ไม่หยุดตอบกับบอสไปว่าคนอื่นเธอไม่รู้จริงๆแต่ถ้าความตั้งใจแรกของบอสหายไปหมดแล้วเธอก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าบอสควรทำสภาต่อไหมบอสก็ประชดกลับไปว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรตอนนี้หนมปังทำหน้าที่ประธานนักเรียนได้ดีขึ้นมากสิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือการโหวตให้สมาชิกในสภาโหวตว่าอยากให้บอสอยู่ต่อไหมแต่ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องโหวตเขาขอลาออกเองส่วนงบวิชาการเทอม2ถ้าไม่อยากเอาไปทำอะไรก็เอาเงินไปซื้อขนมกินเล่นละกันหลายจริงๆสมาชิกในสภาถึงกับโมโห มากเจ๊เกียงเกือบลุกขึ้นไปถวายแหวนให้ซะแล้วตะโกนด่าบอสตามหลังไปแบบติดๆขนมปังก็ได้แต่บอกให้ทุกคนใจเย็นแล้วก็ให้ทุกคนมาเริ่มใหม่ในงานลอยกระทงที่จะเกิดขึ้นนี้จะได้แก้ตัวจากงานกีฬาสีกันเธอจะชวนวงซีสเคปมาเล่นดนตรีให้ด้วยตัดมาที่ซันมานั่งคุยโทรศัพท์กับมะลิอยู่ที่ห้างคุยอยู่ซันมันก็ฉายแววความฮอตส่งสายตาไปให้สาวคนนึงแล้วก็ขอวางสายจากมะลิไปแล้วอยู่ๆเผาก็วิ่งเข้ามาหาเพราะว่าซันนัดไว้ให้มาเจอซันบอกเผาว่าจะให้ขึ้นเล่นงานลอยกระทงนี้เผามันก็ดีใจใหญ่บอกว่ามันว่างซ้อม24ชั่วโมงเลยถึงจะมีเรียนพิเศษก็ไม่เป็นไรเหนื่อยกับมันจริงๆหลังจากที่เผาออกไปสาวคนเดิมก็เดินเข้ามาหาซันแล้วก็ถามชื่อซันแนะนำตัวเองว่าชื่อกุ้งกิ้งพี่กุ้งกิ้งชวนซันไปกินข้าวแต่ซันก็บอกว่าเขาต้องกลับบ้านแล้วขอเบอร์ไว้ก่อนได้ไหมวันหลังค่อยมานัดกินกันสุดยอดเลยแต่พี่กุ้งกิ้งก็เสนอให้ค่าเสียเวลาทำเอาซันตาโตหลังจากนั้นด้วยความที่ไม่ค่อยอยากได้เงินสักเท่าไหร่บักซันก็มานั่งกินข้าวกับพี่กุ้งกิ้งกินกันไปคุยกันไปพี่กุ้งกิ้งบอกว่าเขามาที่นี่มาหาเด็กแล้วก็มาเจอซันซันมันก็โชว์ความเท่บอกว่าจะจีบมันนะยากนะปวดหัวก็มันจริงๆแล้วพี่กุ้งกิ้งก็ชวนซันไปทำงานเป็นเพื่อนเที่ยวกินข้าวดูหนังไปเที่ยวแล้วก็จะได้เงินซันก็ถามพี่กุ้งกิ้งว่าพี่กุ้งกิ้งเป็นแม่เล้าเหรอถ้าจะเอาเขาไปขายตัวเขาไม่เอานะพี่กุ้งกิ้งก็พูดโน้มน้าวบอกว่าถ้าสนใจเธอติดต่อลูกค้าให้ลูกค้ามีตั้งแต่สาวๆยันแก่เลยแต่ซันก็ยังไม่ได้ตอบทำท่าคิดอยู่แบบนั้นคุยอยู่พี่กุ้งกิ้งก็ถ่ายรูปซันไว้แล้วก็บอกว่าจะเอาไปให้ลูกค้าดูก่อนถ้าลูกค้าโอเคก็ค่อยว่ากันพูดจบพี่กุ้งกิ้งก็ส่งซองเงินให้ซันแล้วก็บอกว่าเป็นค่าตอบแทนที่มานั่งด้วยตัดมาที่บ้านซันก็มานั่งหาข้อมูลเรื่องเพื่อนเที่ยวแบบใหญ่โตมโหฬารหาอยู่ก็มีแจ้งเตือนขึ้นมาว่าอยากได้คนพาเที่ยวตอนนี้ว่างรับไหมกุ้งกิ้งแนะนำมาซันก็นั่งคิดอยู่สักพักแล้วก็ตอบไปว่าว่างครับผู้หญิงก็เลยรีบนัดสถานที่ทันทีแล้วบักซันมันก็หันไปบอกแม่ว่าขอไปเอาชีทที่บ้านเพื่อนนะเขาลืมไว้แล้วก็รีบออกไปอย่างไวพอถึงที่นัดซันก็มองหาผู้หญิงที่ชื่อตุ๊กตาใส่เสื้อสีชมพูตามที่นัดไว้พอเห็นผู้หญิงคนนึงซันมันก็รีบเข้าไปทักทายอย่างมั่นใจแต่สุดท้ายก็ผิดคนหน้าแตกไปเลยอยู่ๆก็มีป้าคนนึงเดินเข้ามาหาซันใส่เสื้อสีชมพูแบบที่นัดไว้เลยเขาบอกว่าเขาชื่อตุ๊กตาซันก็ยิ้มแห้งๆแล้วก็ถามว่าพี่ตุ๊กตาอยากไปไหนพี่ตุ๊กตาก็โชว์ตั๋วหนังที่ซื้อมาแบบไม่ปรึกษาใครซันก็ไปนั่งดูหนังด้วยความสนุกมากดูไปหาวไปสักพักพี่ตุ๊กตาก็เริ่มเอามือมาลูบขาซันแล้วก็ค่อยๆเอนตัวมานอนซบซันมันก็ทำตัวแข็งเป็นหุ่นหลังจากดูหนังจบซันมันก็พาพี่ตุ๊กตามาที่ร้านเหล้ามันบอกว่าจะพาพี่ตุ๊กตามาแดนกระจายก่อนเข้าพี่ตุ๊กตาก็บอกว่าเขาขอจ้างซันเป็นแฟน3วันซันก็ทำหน้าตกใจเบอร์ใหญ่บอกว่าขอปรึกษาพี่กุ้งกิ้งก่อนพี่ตุ๊กตาก็เลยบอกว่าจะคุยให้เองแต่ถ้าซันไม่โอเคก็ไม่เป็นไรซันด้วยความที่เสียดายเงินก็ถามว่าต้องทำอะไรมากกว่านี้อีกไหมพี่ตุ๊กตาก็บอกให้ทำเหมือนเดิมแต่แค่ดูเหมือนเป็นแฟนมากกว่านี้แล้วก็ห้ามมีใครตลอดเวลาที่เขาจ้างอยู่ซันก็ขอเสนอเรียกค่าตัวเองเป็นชั่วโมงละพันเรียกเอากะรวยเลยพี่ตุ๊กตาก็ไม่ขัดให้ตามที่ขอ นี่ก็โชว์รวยกว่าอีกทั้งสองคนก็พากันเข้าไปในร้านเหล้าซันมันก็เต้นอย่างมันแถมยังจับมือพี่ตุ๊กตาขึ้นมาเต้นอีกพี่ตุ๊กตาก็ดูสนุกมากสนุกจนอยากจะกลับบ้านเลยอยู่ๆก็มีสาวสวยเดินมาชนซันซันมันก็รีบจีบลืมเลยว่าพี่ตุ๊กตาอยู่ตรงนั้นพี่ตุ๊กตาก็เล่นบทแฟนงอนซะเดินหนีออกมาหน้าร้านซันก็เลยรีบตามออกมาพี่ตุ๊กตาก็ประชดบอกว่าให้ไปเต้นกับเด็กๆสิซันมันก็ใช้ลูกอ้อนเหมือนพระเอกลิเกอ้อนแม่ยกบอกว่าเขาขอโทษนะที่ดูแลเธอไม่เต็มที่เลยแถมยังเกี่ยวก้อยขอคืนดีอีกพี่ตุ๊กตาเห็นซันเรียกว่าเขากับเธอก็เล่นใหญ่ให้ซันหอมแก้มซันก็ยอมทำงงกับมันจริงๆเอาซะพี่ตุ๊กตาหายงอนเลยวันต่อมาที่โรงเรียนบักนนก็นั่งวาดรูปอยู่คนเดียวแบบเปล่าเปลี่ยวหัวใจหนมปังก็เดินผ่านมาพอดีนนก็มองตามจนคอแทบหักเตยเห็นแบบนั้นก็เลยเข้าไปหานนทักทายเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนนก็คุยกับเตอแบบไม่กล้าสบสายตาเตอเลยบอกนนว่าอย่าหลบตาเขาสิเดี๋ยวเขาคิดไปไกลนะถ้านนชอบหนมปังจริงๆไม่ต้องกังวลเรื่องเขาเลยเขาโอเคให้ลุยได้เลยนนก็บอกว่าเขาไม่เชื่อว่าเตอร์โอเคถ้าทำอะไรแล้วให้เตอร์สบายใจก็บอกเขาได้เลยนะเตอร์เลยบอกว่าก็ให้มาเป็นแฟนเขาได้ไหมล่ะนนก็ถึงกับ stun ไปเลยแล้วสักพักก็ตัดสินใจถามเตอร์ว่าเขาทำอะไรถึงทำให้รู้สึกว่าเขาเป็นเกย์เพราะตอนกับทีก็เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเหมือนกันเตอร์ก็เลยบอกเหตุผลว่าเวลาอยู่กับนนนนเหมือนชอบอ่อยเขานนก็เลยรีบขอโทษเตอร์ไปเพราะว่าเขาไม่รู้ตัวจริงๆทั้งสองคนก็ปรับความเข้าใจกันแล้วก็กลับมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมและเตยก็บอกให้นนกลับไปหาหนมปังซะนนก็ยิ้มดีใจหน้าบานรีบวิ่งไปเลยตัดมาที่หนมปังนั่งกินข้าวอยู่นนก็เนียนมานั่งด้วยเอาของกินขนมมาวางให้หนมปังเต็มโต๊ะไปหมดหนมปังจะลุกหนีแต่นนก็ห้ามไว้หนมปังเห็นขนมที่วางอยู่ถึงกับหันมาถามว่าไหว้เจ้าเหรอพอนนเลี้ยงขนมเสร็จมันก็ลงไปนั่งคุกเข่าที่พื้นพร้อมกับถวายบังคมหนมปังไปหนึ่งทีแล้วก็บอกว่าขอขมาเจ้าแม่หนมปังลูกช้างผิดไปแล้วพร้อมบรรเลงลิเกตบท้ายไปด้วยทำเอาสักคนมองทั้งโรงอาหารเลยหนมปังก็อมยิ้มหน่อยๆแต่ก็ยังดึงๆหน้าอยู่พอเป็นพิธีนนก็เลยเอาปังเย็นให้กินแล้วก็ถามว่าปังเย็นหรือยังหนมปังก็รับมากินเฉยเลยหนมปังบ่นนนเรื่องที่ลาออกจากสภาแล้วก็ทิ้งงานให้คนอื่นทำนนก็บอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจเขาอธิบายให้หนมปังฟังว่าเขาเป็นตัวปัญหาเขาก็เลยเอาตัวปัญหาออกหนมปังก็เลยบอกว่าหายโกรธแล้วแล้วก็ให้มาช่วยกันทำคัดเอาท์พร้อมกับให้นนสัญญาว่าจะไม่ไปต่อยใครอีกนอกจากต่อยตัวเองได้แค่คนเดียวนนมันก็ว่าหนมปังว่าบ้าใครจะต่อยตัวเองแล้วก็ทำท่าต่อยตัวเองไปทีไม่รู้ว่าตกลงใครบ้ากันแน่ในห้องเรียนมาลีก็ส่งข้อความหาซันถามซันว่ามือหายเจ็บหรือยังแล้วเผากับโรบอทก็เดินเข้ามาพอดีถามว่ามาลีคุยกับใครอยู่มาลีก็ไม่ยอมบอกเผาก็เลยชวนมาลีไปดูเขาเล่นดนตรีงานวันลอยกระทงด้วยแล้วก็ตื่นเต้นอยู่แบบนั้นมาลีก็ได้แต่ยิ้มตอบรับแล้วก็กลับมาทำหน้าเศร้ามองโทรศัพท์เหมือนเดิมเพราะซันไม่ตอบเธอเลยตอนมืดซันกลับมาบ้านพ่อกับแม่นั่งกินข้าวอยู่ซันก็โดนแม่บ่นหูชาที่กลับบ้านช้าซันก็เลยเอากุ้งหอยปูปลาที่ซื้อมามาให้พ่อกับแม่บอกว่าเขากลับช้าเพราะไปต่อแถวซื้อมาพ่อก็ถึงกับถามว่าไปรวยอะไรมาจากไหน ซันก็เลยโชว์เท่ว่าเขามีเงินเก็บเห็นแบบนี้เขาใช้เงินเป็นนะสุดยอดจริงๆหลังจากนั้นซันก็ไปอาบน้ำพออาบน้ำเสร็จออกมาหยิบโทรศัพท์ดูแจ้งเตือนก็มีคนทักมาจ้างซันเต็มไปหมดแถมยังมีข้อความจากวงซีสเคปไปร้อยๆข้อความที่ไม่ยอมเปิดอ่านแล้วก็มีข้อความของมาลีอีกด้วยซันยืนดูสักพักแต่ก็ไม่ตอบใครสักคนแต่กลับทักไปหาเจนถามเจนว่านอนหรือยังพอเจนตอบว่ายังเขาก็รีบกดโทรไปหาเจนให้ไวพอเจนรับสายก็ถามว่ามีอะไรซันก็ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองโทรไปทำไมงงกับมันจริงๆซันก็เลยอ้างว่าให้เจนช่วยสอนศัพท์ภาษาอังกฤษให้หน่อยเจนก็ยอมสอนให้ซันก็นอนฟังเสียงเจนไปยิ้มไปเหมือนซันจะมีใจให้เจนแน่ๆหลายใจจริงๆวันต่อมาตอนเลิกเรียนซันทำความสะอาดห้องอยู่คนเดียวเพราะว่าโดนครูทำโทษที่ยุกยิกในห้องสอบเจนเดินเข้ามาหาซันก็หยิบโทรศัพท์เครื่องใหม่ขึ้นมาเจนก็เลยแซวว่าเดี๋ยวนี้ดูรวยนะไปทำอะไรมาซันก็เลยเล่าให้ฟังว่าเขาไปเป็นเพื่อนเที่ยวมากว่าซันจะอธิบายให้เจนฟังเข้าใจว่าทำอะไรบ้างเอาซะแทบแย่เพราะว่าเจนคิดว่าซันขายตัวเจนก็เลยถามว่าถ้าสมมุติว่าเจนเป็นแฟนซันแล้วเขาซื้อเพื่อนเที่ยวซันโอเคไหมซันก็ทำท่าคิดแล้วก็บอกว่าเขาไม่โอเคเขาคงหึงแน่ๆเขินแทนเลยตัดมาที่ซันมารับงานกับพี่ตุ๊กตาคนดีคนเดิมไปงานรวมรุ่นของพี่ตุ๊กตาซันต้องไปร้องเพลงรุ่นแม่ในงานลุงลุงป้าป้าก็เฮฮากันใหญ่หลังจากงานจบพี่ตุ๊กตาก็มาขอบคุณซันที่ทำให้เขามีความสุขเขาบอกว่าเขาไม่เคยมีแฟนดีๆเลยมีแต่คนนอกใจเขารู้สึกมีค่าเวลาอยู่กับซันซันก็ยิ้มตอบรับแล้วก็กอดปลอบพี่ตุ๊กตาไปทีหลังจากวันนั้นต่อมาซันก็รับงานเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆรับทั้งสาวเล็กสาวใหญ่แก้งกวางไปจนถึงสาวสองวันหนึ่งซันรับงานกับสาวนั่งป้อนเค้กจูจีกันอยู่ส้มๆกับมะลิก็ขับรถมอไซค์ผ่านมาพอดีส้มๆด้วยความที่น้องข้าใครอย่าแตะก็รีบจอดมอไซค์จะลงไปให้ไวแต่มะลิก็ห้ามไว้ส้มๆก็เลยโมโหบอกว่าให้ไปเคลียร์กันเลยนะว่าตกลงเป็นอะไรกันถ้าไม่กล้าเดี๋ยวเขาจัดการเองแล้วก็ขับรถออกไปแมนจริงๆช่วงเย็นวงซีสเคปก็นัดซ้อมดนตรีกันแต่บักซันมันก็มาสายจนเพื่อนในวงโมโหซันมาถึงมันก็อ้างว่ารถติดแล้วก็เริ่มซ้อมกันแต่ซันกลับร้องเพลงไม่ได้เลยเพราะเอาเวลาไปรับงานจนไม่ได้ซ้อมอยู่ๆซันก็เลยขอหยุดแล้วก็หยิบเนื้อเพลงขึ้นมาดูเพื่อนก็เล่นไปทำหน้าเซ็งไปสุดท้ายก็ต้องสั่งหยุดอีกรอบแล้วก็ถามซันว่าได้ซ้อมบ้างไหมใกล้วันจริงแล้วยังไม่ได้กันเลยวันงานใกล้จะถึงแล้วพวกเขาจริงจังกันมากซันก็เถียงว่าเขาก็จริงจังเหมือนกันตัวเองผิดแท้ๆเพื่อนคนนึงก็เลยโกรธซันแล้วก็บอกว่าความจริงจังของซันกับเพื่อนคงไม่เท่ากันแล้วเพื่อนก็เดินออกจากห้องซ้อมไปเลยซันก็ได้แต่ยืนหน้าเวอแล้วเพื่อนในวงกับเขาก็งงกันไปหมดตัดมาที่เรียนพิเศษดาวกับแอลคุยกันเรื่องผู้ชายในห้องเรียนที่แอลชอบสักพักแอลก็บอกดาวว่าจะออกไปช่วยก้อยถือลูกชิ้นผู้ชายคนที่แอลชอบก็เข้ามาขอเบอร์แอลกับดาวทันใดนั้นเองแอลกับก้อยก็กลับเข้ามาพอดีก้อยถึงกับหุบยิ้มให้ไวเลยเพราะคิดว่าดาวให้เบอร์ผู้ชายคนนั้นแอลพาก้อยเดินเข้ามาถามดาวว่าผู้ชายคนนั้นมาขอเบอร์ดาวเหรอดาวก็ด้วยความที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยหลอกแอลไปว่าใช่ก้อยได้ยินแบบนั้นก็น่าเสียหนักกว่าเดิมอีกถึงกับโยนลูกชิ้นลงโต๊ะแล้วก็เดินหนีไป ดาวตกใจรีบวิ่งตามก้อยไปอธิบายให้ฟังว่าผู้ชายคนนั้นมาขอเบอร์แอลไม่ได้ขอเบอร์เธอเธอแค่แกล้งแอลเล่นไม่คิดว่าก้อยจะโกรธขนาดนี้ก้อยก็บอกว่าเขาไม่เป็นไรเดี๋ยวก็หายดาวเลยถามว่าตอนนี้รู้สึกอะไรอยู่ให้บอกเขาเพราะว่าเมื่อก่อนก้อยมีอะไรก้อยก็บอกเขาทั้งหมดก้อยก็บอกว่าเขาเผลอคิดไปว่าที่พ่อพูดอาจจะเป็นจริงวันหนึ่งเราอาจจะหายอาจจะเปลี่ยนไปชอบผู้ชายแต่เขามั่นใจว่าเขาไม่เปลี่ยนแน่ๆเขาไม่เปลี่ยนใจแต่ไม่รู้ว่าดาวจะเปลี่ยนไปไหมถ้าดาวเปลี่ยนไปเขาจะอยู่ยังไงแล้วก้อยก็ลุกชวนดาวไปเรียนไม่รอให้ดาวได้ตอบโต้อะไรบ้างเลยตัดมาที่ซันมาเรียนพิเศษพี่กุ้งกิ้งก็ทักมาชวนไปงานปาร์ตี้ใหญ่พอเงยหน้าขึ้นมาก็เจอส้มๆกับแก๊งใจเกเรอีก2คนส้มๆพอเห็นหน้าซันก็ไม่รอช้าถามซันทันทีว่าผู้หญิงเมื่อวานที่นั่งป้อนเค้กคือใครซันก็นิ่งไปสักพักก่อนจะบอกว่าเป็นรุ่นพี่ที่รู้จักส้มๆก็ดูเหมือนจะไม่เชื่อเพราะมันก็ไม่ใช่เรื่องจริงจริงๆด้วยถามซันไปว่าคุยกี่คนซันก็เงียบไม่ยอมตอบส้มๆก็เลยเดินเข้าไปใกล้ๆแล้วก็บอกว่าให้ยืมนิ้วเท้านับเอาไหมแสบจริงๆส้มๆก็เสียงดังขึ้นเรื่อยๆจนซันบอกให้ไปคุยกันข้างนอกส้มๆก็ไม่ยอมบอกว่าจะคุยตรงนี้จะให้ทุกคนรู้ไปเลยซันก็เลยโมโหบอกว่าเขาก็คุยไปเรื่อยๆส้มๆก็เลยเปิดหลักฐานเด็ดเป็นรูปที่ซันจุ๊บมะลิให้ดูซันก็แถจนสีข้างถลอกว่าเขายังไม่ได้เป็นอะไรกันกับมะลิทั้งเขาแล้วก็มะลิมีสิทธิ์ที่จะได้เจอคนอื่นสักพักส้มๆก็เรียกให้จ๋าพามะลิเข้ามาพอมะลิเข้ามาไม่พูดอะไรเอาแต่ร้องไห้แล้วก็วิ่งหนีออกไปส้มๆก็เลยกระชากคอเสื้อซันแล้วก็บอกว่าขอให้ซันเป็นเอดตายแล้วก็ห้ามมายุ่งกับน้องเธออีกสุดยอดไปเลยตอนมืดซันส่งข้อความถามมะลิว่าเป็นยังไงบ้างเขาเป็นห่วงแต่มะลิก็ไม่ตอบแล้วก็ขับรถออกไปที่คอนโดของพี่กุ้งกิ้งพอซันไปถึงพี่กุ้งกิ้งก็จับซันใส่โบที่คอแล้วก็ถอดเสื้อกระเฟือกที่แขนออกซันก็ทำท่าตกใจแต่สุดท้ายก็เดินตามเขาไปแบบเท่ๆปวดหัวกับมันจริงๆเข้ามาในงานก็มีสาวๆใส่ชุดว่ายน้ำกันเต็มสระน้ำไปหมดเพื่อนๆพี่กุ้งกิ้งบอกว่าทุกคนรวมเงินกันซื้อซันให้ซันดูแลพวกเขาด้วยซันก็ไม่รอช้าใครสั่งให้ทำอะไรก็ทำสั่งให้กินเครื่องดื่มมึนเมาก็กินกินจนน็อกคาสระไปเลยตื่นขึ้นมาอีกทีก็มาอยู่ที่โรงพักด้วยสภาพที่มีบ็อกเซอร์แค่ตัวเดียวมองไปรอบๆก็เจอพ่อกับแม่คุยกับตำรวจอยู่ซันถึงกับหน้าเสียเลยหลังจากนั้นพ่อแม่ก็เดินออกมาหาซันแต่ก็ไม่พูดอะไรด้วยสักคำพอนั่งมาในรถระหว่างกลับบ้านก็เงียบกันตลอดทางบนรถแถมยังมีกองอ้วกอยู่อีกด้วยซันหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูคลิปที่ถ่ายไว้ในงานปาร์ตี้สภาพซันเละมากเละสุดๆเละเป็นอ้วกเมื่อกี้เลยขนาดซันยังดูเหมือนจะรับตัวเองไม่ได้ถึงกับน้ำตาคลอมองไปที่พ่อกับแม่พอมาถึงบ้านพ่อกับแม่ก็ยังเงียบอยู่ยังไม่คุยอะไรด้วยสักคำใจแข็งจริงๆหยิบกุญแจรถซันไปเก็บแบบนิ่งๆซันก็ได้แต่ยืนร้องไห้รับกรรมอยู่แบบนั้นเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงมีตอนต่อไปนะถ้าใครอยากดูช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ให้ครบ 1,000 ไลค์เราจะรีบทำให้ดูจบลงไปแล้วสำหรับฮอร์โมนภาค3ตอนที่9เป็นยังไงกันบ้างถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเราบ๊ายบาย